สวัสดีครับ วันนี้เรามาตั้งค่าพินล็อกหน้าจอในเครื่อง OnePlus สอง Lite กันดีกว่าทำไมรีบทำ เพราะมันใช้ไม่สะดวกเลย <laughs> เรามีความรู้สึกอยากจะสแกนลายนิ้วมือแล้วเปิดเครื่องเลยมันจะง่ายกว่าไหมแต่เอาทีละอย่าง ก่อนจะตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือมันต้องตั้งค่าพินก่อนอ่ามันก็จะมีอะไรให้เราเลือกใช้งานคุณจะเลือกแบบไหนมันมีอะไรได้ล็อกบ้างล็อกแบบไหนได้บ้างอ่าในเครื่องนี้ก็ มันก็ต้องเข้าไปในตั้งค่านะพี่นะไปหาฟันเฟืองนี่ออกมาในไอคอนเนี่ยนะอ่าไป เมื่อเข้าไปในตั้งค่าปั๊บ เราก็เอานิ้วเราเนี่ยลูดหน้าจอลงไปข้างล่างเนี่ยนะพี่เดี๋ยวปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนะพี่นะอ่าลูดลงไปเสร็จแล้วก็ไปหา อืมเนี่ยนะนะนี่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  รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยตรงนี้กดเข้าไปอ่าเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีให้เราเลือกอย่างแรกที่ควรทำก็คือการล็อกหน้าจอด้วยการ ตั้งรหัสผ่านอะไรซะก่อนกดลงไปตรงนี้นะอ่ะกดลงไปเขาก็จะถามคุณว่า ไม่ได้ถามหรอกเตือนเลยอ่ะ <laughs> เตือนเลย ไม่มีคำว่าถามมีแต่เตือนเลยบางยี่ห้อนี่เขามี เขามีให้เราผูกติดกับอะไรบางอย่างเพื่อเพื่ออาจจะกู้ได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะน้อยเครื่องน้อยยี่ห้อในเครื่องนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันพี่เขาก็จะบอกว่า หากคุณลืมรหัสผ่านล็อกหน้าจอของคุณแล้วคุณจะไม่สามารถเรียกคืนหรือจะไม่สามารถปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณได้ข้อมูลอีกต่อไปเลยโอเคไหมพยายามจดจำรหัสผ่านของคุณให้ได้ โปรดฟังอีกครั้งทำแล้วต้องจำให้ได้จำไม่ได้ถือว่าจบแนะนำเลยนะถ้าใครจะทำ ควรจะ ควรจะมีเขาเรียกอะไรนะมีนิสัยเลยนะ <laughs> เป็นเป็นไม่จะเรียกสันดานก็น่าเกลียดนิสัยที่จะล้างเครื่อง ล้างขยะล้างขยะเนี่ยล้างไฟล์ล้างขยะปิดเปิดเครื่องวันละหนึ่งครั้งเพราะเมื่อเราปิดเปิดเครื่องหนึ่งครั้ง เราก็จะต้องปลดล็อกหน้าจอโดยการกดรหัสหนึ่งทีเพราะว่าถ้าคุณตั้งสแกนลายนิ้วมือแล้วบางทีมันไม่ต้องกดไงมันกดเที่ยวเดียววันหนึ่งนั้นต้องกดหนึ่งเที่ยวเพื่ออะไรเพื่อให้มันจำได้ไงไม่งั้นคุณลืมโอเคไหมถ้าคุณตั้งสแกนลายนิ้วมือแล้วก็จบเลยอ่าแล้วไม่เคยกดเลยนะนะไม่เคยปิดเปิดเครื่องเลยไม่ได้จำหรอกผมไม่เคยกด พอลืมแล้วงานงอกเลยบอกให้ปิดเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วอมพระเจ้าจอดเลขอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะปะเราก็ เขาก็มีเวลาให้คุณคิดนะไม่กี่วิหรอกประมาณสักห้าวิห้าวิแปดวิแล้วก็เดียนไม่ทันเห็น แต่ถ่ายภาพหน้าจอได้ตอนเหลือสองวิโอเคอ่ะไป แล้วนะเขาก็จะให้คุณอ่ะทำต่อเราก็กดทำต่อไปเรามีความมั่นใจว่าเราไม่ลืมรหัสผ่านอย่างแน่นอนอ่ะมา กดไปแล้วเขาก็จะให้คุณเลือกมันจะมีให้คุณเลือกเป็นตัวเลข เป็นรูปแบบหรือเป็นตัวอักษรผสมตัวเลข ที่ยากสุดก็คือตัวอักษรผสมตัวเลข เอ่อมันยากสำหรับการ แฮ็กเข้ามาในเครื่องคุณแต่ว่ามันก็ยากสำหรับคุณที่คุณจะเข้าเครื่องเฉกเช่นเดียวกัน ว่ามันต้องมานั่งกดตัวหนังสือพร้อมพร้อมตัวเลขเนี่ยโอ้โหบางทีมันยาวเกินนะกว่าจะกดผ่านเข้ามาเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะไม่รู้ก็เราก็เอาง่ายๆเอาเราเอามักง่ายเอาตัวเลขเอาธรรมดาธรรมดาเบเบอืมถ้าเป็นรูปแบบมันคืออะไรรูปแบบมันก็จะเป็นจุดๆเป็นจุดเก้าจุดนะพี่นะอ่าแล้วเขาก็จะให้คุณลากเส้นน่ะลากเส้นประมาณสักสี่จุดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะลากอะไรก็ลากไปลากลากอะไรพิสดารคุณก็ลากไปอย่าลืมกันแล้วกันนะถ้าลืมแล้วก็ <laughs> เขาไม่ให้กู้เลยนะบอกให้อ่ะมาไปตัวเลขดีกว่าเพื่อความปลอดภัยมันจะง่ายกว่า แล้วเราก็ต้องถ่ายภาพเอาเพราะว่า มัน capture หน้าจอไม่ได้ โอเค เมื่อมาถึงตรงนี้เขาก็จะให้คุณกดรหัส อันนี้เนี่ยเขาโอ้โหเล่นซะหกตัวเลย เยอะไปมันจะอะไรนักหนาโอ้สี่ตัวก็เยอะแล้วเออเราไม่รู้หรอกผมแบบผมนะนะคุณคิดว่าหกตัวไม่เยอะคุณก็กดไปกันแล้วกันเขาก็ให้คุณตั้งคุณก็กดไปหกตัวนะอ่าตัวเลขหกตัวกดไปเลย แต่ผมไม่เอาเอาใหม่ไม่เอาจะเอาอย่างอื่นก็กดตรงนี้นี่ใช้รหัสผ่านประเภทอื่นนี่ กดลงไปแล้วเขาก็จะให้คุณเลือก เอ่อเจ้าตัวเลขสี่หลัก หรือว่าสี่ถึงสิบหกหลักสิบหกหลักเลยเหรอรูปแบบหรือตัวอักษรผสมตัวเลขโอ้ยเลือกซ้ำเนี่ยอ่าไม่เป็นไรเราก็เลือกเอาสี่หลัก คุณจะเลือกอะไรคุณก็เลือกนะอ่าบอกก่อนว่าถ้ายาวมากคุณก็ต้องกดนานเหมือนกัน พร้อมกับคนที่แฮกก็แฮกยากเหมือนกันเทียบเช่นเดียวกัน ผมเอาสี่ตัวพอละเยอะไปไม่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เราขี้เกียจอ่ามามันก็จะมาถึงหน้านี้แล้วเราก็กดรหัสลงไปสี่ตัวคุณจะกดอะไรคุณก็กดไปนะอ่ะไม่กดให้ดูอ่ะเดี๋ยวจะรู้ <laughs> โอเคแล้วกดรหัสผ่านครั้งหนึ่งแล้ว เป็นการบันทึก เขาก็จะให้คุณกดซ้ำอีกหนึ่งเที่ยวเพื่ออะไร เพื่อรับประกันว่าคุณไม่ลืมแน่ๆใช่ไหมให้กดสองเที่ยวแล้วแสดงว่าไม่ลืมถ้าลืมช่วยไม่ได้เลยนะบอกก่อนนะอย่าอย่าล้อเล่นนะพี่ขอร้อง อ้าวก็กดซ้ำลงไปอีกหนึ่งเที่ยว ก็จะมาถึงหน้านี้เขาก็จะถามว่าจะเพิ่มลายนิ้วมือไปซะทีเดียวได้ไหมทำละคลิปแล้วเดี๋ยวมันยาวเอาทีละอันก็แล้วกันนะพี่นะอ้าวของเราก็ไม่เอายกเลิกเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปตั้งแต่ลายนิ้วมือให้เพิ่มอีกทีก็แล้วกัน อ่ะหลังจากนั้น ก็จะมาถึงหน้านี้เขาก็จะมีให้เราเอ่อนี่นี่อันนี้น่าสนใจตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี้ยต้องการรหัสผ่านเพื่อปิดนี่กดลงไปเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าคุณสามารถกำหนดอุค่าอุปกรณ์ของคุณโดย ต้องใช้รหัสล็อกเลิกอะไรวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องล็อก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 ทุกอย่าง <laughs> เพื่ออะไร เอ่อเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเขาเขียนในทำนองว่า มันจะป้องกันการปิด การเปิด location เพราะว่ามันจะได้เวลาโทรศัพท์คุณหายคุณจะได้หาเจอไง มันป้องกันการปิดเครื่องป้องกันการเปิด location ปิด location อะไรเงี้ยนะอ่ามันก็พอเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเนี่ยเวลาโทรศัพท์หายคุณจะได้หาง่ายเพราะว่าคุณสามารถสแกนหาได้เลยมันอยู่ไหนเพราะมันปิดเครื่องไม่ได้ก็เลยเออแต่ก็มีเวลาเหมือนกันนะพี่มันแบตหมด <laughs> เนี่ยแบตหมด โอ้ถ้าหลงลืมเอาไว้ในบ้านเนี่ยมันช่วยไม่ได้เลยนะพี่นะเพราะว่ามันอยู่ในบ้านพี่อ่ะมันที่สแกนมา location อยู่บ้านพี่ก็จบเลยเหมือนกันนะอยู่ซอกไหนวะเนี่ยโทรหาสิเออนะอ่าไม่รู้ฟังก์ชันนี้น่าสนใจอ่าเขามีให้คุณเปิดใช้งานด้วยอ่าแต่ผม ไม่เปิดอ่ะผมผมไม่ผมเป็นคนเก็บโทรศัพท์ ด้วยความเคยชินเข้ากระเป๋าคาดเอวตลอด ไม่ได้วางทิ้งทีซัวน่ะมันก็เลยโอกาสหายมันยากมากเลยยากมากเลยยกเว้นมีคนมาจกไปเนี่ยนี่อีกเรื่องนึงเลยนะพี่นะอ่านี่อีกเรื่องนึงอันนี้คุณก็ไปคิดเอาแล้วกันคุณจะเปิดก็เปิดไม่ว่ากันอันนั้นไม่เขามีฟังก์ชันนี้บอกให้รู้ว่า โอ้ฟังก์ชันนี้ก็มีด้วยนะเออ รู้สึกจะไม่เห็นนะยี่ห้ออื่นนะเออรู้สึกยี่ห้ออื่นไม่เห็นยี่ห้อนี้มีอ๋อมีให้คุณเล่นก็ไปเล่นกันละกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ